เรื่องราว สิบสอง ภารกิจของเฮอร์คิวลิส ปัวโร เฮอร์คิวลิส มนุษย์ครึ่งเทพแห่งตำนานกรีกผู้ที่ได้รับสมญาว่าวีรบุรุษจอมพลัง ซึ่งครั้งหนึ่งได้เคยทำภารกิจสุดโหดหินจำนวน สิบสอง ภารกิจ จนกลายเป็นตำนานสุดเลื่องลือไปนานเท่านานเลยทีเดียว โดยเฮอร์คิวลิสนั้นนะครับ เป็นโอรสของเทพเจ้าซุสกับหญิงสาวชาวมนุษย์ นามว่าอัลเมนี แต่ทว่าเทพเฮล่ามเหสีของซุสก็เกิดความเกลียดชังเฮอร์คิวลิสอย่างมาก พอได้รู้ว่าเฮอร์คิวลิสนั้นเป็นลูกชู้ของสวามี นางนะครับจึงได้หาทางกำจัดเฮอร์คิวลิสมาตั้งแต่กำเนิดตลอดจนเติบโตเป็นหนุ่ม แต่ทว่าก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้ง จนกระทั่งเฮอร์คิวลิสได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเมกาล่าและมีบุตรด้วยกันสามคน เทพเฮล่าจึงสบโอกาสสาปให้เฮอร์คิวลิสเกิดคลุ้มคลั่งและพลั้งสังหารลูกเมียตัวเอง ทำให้เฮอร์คิวลิสรู้สึกผิดแล้วก็เนรเทศตัวเอง จนได้ไปพบกับเทพพยากรณ์นามว่าเดลฟีที่ได้แนะนำให้เฮอร์คิวลิสไปรับภารกิจจากกษัตริย์ยูริเทียสเพื่อชดใช้บาปของตัวเอง และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมหาภารกิจทั้ง สิบสอง ของเฮอร์คิวลิสนั่นเองครับ โดยภารกิจที่หนึ่งปราบสิงโตแห่งเนเมีย กษัตริย์ยูริเทียสนะครับได้มอบหมายให้เฮอร์คิวลิสไปปราบสิงโตแห่งเนเมียที่ได้ชื่อว่าดุร้ายและหนังหนาฟันแทงไม่เข้า ซึ่งเมื่อได้เผชิญหน้ากันเฮอร์คิวลิสได้ใช้มือเปล่าเข้ารัดคอมันจนขาดใจตาย และได้ถลกหนังมาทำเป็นผ้าคลุมตั้งแต่นั้น ภารกิจที่สอง สังหารไฮดรา เฮอร์คิวลิสได้รับมอบหมายให้ไปปราบไฮดรา งูยักษ์เก้าหัวที่แม้จะถูกตัดก็สามารถงอกออกมาใหม่ได้ โดยภารกิจในครั้งนี้เฮอร์คิวลิสได้ไอโอรอสมาช่วยเหลือ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเฮอร์คิวลิสก็สามารถจัดการกับไฮดราได้สำเร็จ ภารกิจที่สาม จับกวางแห่งเซริเนีย ในครั้งนี้เฮอร์คิวลิสนะครับจะต้องไปจับกวางแห่งเซริเนียที่มีความว่องไวแถมยังเป็นกวางวิเศษของเทพีไดอาน่าอีกด้วย ซึ่งทำให้เฮอร์คิวลิสไม่สามารถใช้วิธีรุนแรงกับมันได้ เฮอร์คิวลิสจึงจำต้องไล่ตามกวางตัวนี้อยู่นานเกือบหนึ่งปี จนมันอ่อนแรงลงถึงจะสามารถจับมันได้ในที่สุดนั่นเองครับ ภารกิจที่สี่ จับหมูป่ายักษ์แห่งเอริเมนเทียส ยูริเทียสนะครับได้มอบหมายให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยไปจับหมูป่ายักษ์แห่งเอริเมนเทียสกลับมาเป็นๆ ซึ่งเฮอร์คิวลิสนะครับก็ใช้วิธีตามไล่ล่าจนมันเหนื่อยและใช้ตะข่ายดักจับมันกลับมาได้สำเร็จ ภารกิจที่ห้า ล้างคอกปศุสัตว์ของออเจียส ครั้งนี้เฮอร์คิวลิสนะครับจะต้องไปชะล้างคอกปศุสัตว์ที่ไม่ได้ทำความสะอาดมามากกว่า สามสิบ ปี รวมไปถึงยังมีวัวอีกตั้ง สามพัน ตัว แถมเฮอร์คิวลิสยังต้องทำงานนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งวันด้วย เฮอร์คิวลิสนะครับจึงได้ใช้วิธีเปลี่ยนทางไหลของแม่น้ำสองสายให้มันไหลผ่านคอกปศุสัตว์จนชะล้างได้สำเร็จนั่นเองครับ ภารกิจที่ หก ปราบนกกินคนแห่งสติมฟาเลียน เฮอร์คิวลิสนะครับจะต้องไปปราบฝูงนกกินคนที่มีชะงอยปากเป็นทองเหลืองและมีขนที่แข็งเหมือนกับเหล็ก เฮอร์คิวลิสนะครับจึงได้ใช้เครื่องดนตรีที่ได้มาจากเทพีอาเทนาทำให้เฮอร์คิวลิสสามารถจัดการพวกมันได้สำเร็จ ภารกิจที่ เจ็ด ปราบวัวกระทิงคลั่งแห่งเกาะครีต โดยวัวกระทิงแห่งเกาะครีตนี้เป็นวัวกระทิงที่ถูกสาปให้เกิดคลุ้มคลั่งจนมันออกอาละวาดไปทั่ว เฮอร์คิวลิสจึงได้เดินทางมากำราบโดยการจับเขาทั้งสองของมันตรึงลงกับพื้นจนสิ้นฤทธิ์ในที่สุด ภารกิจที่ แปด จับม้ากินคนของไดโอมินิส ราชาไดโอมินิสนะครับได้เลี้ยงม้ากินคนเอาไว้ สี่ ตัว ซึ่งเฮอร์คิวลิสได้รับภารกิจให้มานำมันกลับไป ซึ่งเมื่อเฮอร์คิวลิสเดินทางมาถึงก็ได้เข้าต่อสู้และจับราชาไดโอมินิสโยนให้กับฝูงม้ากินจนมันเชื่องขึ้นทำให้เฮอร์คิวลิสสามารถต้อนพวกมันกลับมาให้ยูริทัสได้นั่นเองครับ ภารกิจที่ เก้า ชิงเข็มขัดทองคำของฮิปโปไลต์ ภารกิจครั้งนี้เฮอร์คิวลิสได้เดินทางไปขอเข็มขัดทองคำจากฮิปโปไลต์ราชินีแห่งเผ่าอเมซอน แต่ทว่าเหล่าคนในเผ่าก็โดนเทพเฮราเป่าหูว่าเฮอร์คิวลิสจะมาสังหารราชินีของพวกนาง จึงทำให้เกิดการต่อสู้จนเฮอร์คิวลิสทำการสังหารฮิปโปไลต์เพราะคิดว่านางหักหลังเขาและชิงเอาเข็มขัดทองคำนั้นกลับมา ภารกิจที่ สิบ ต้อนปศุสัตว์ของเจไลออน ครั้งนี้เฮอร์คิวลิสจะต้องเผชิญกับเจไลออนยักษ์สามหัวสามลำตัว ซึ่งเฮอร์คิวลิสก็สามารถเอาชนะและต้อนสัตว์ของเจไลออนทั้งหมดกลับมาได้สำเร็จ ภารกิจที่ สิบเอ็ด ชิงแอปเปิลทองคำของเอสพีลิดิส ภารกิจครั้งนี้เฮอร์คิวลิสได้ขอให้แอตลาสไททันผู้แบกท้องฟ้าช่วยไปนำแอปเปิลทองคำมาให้ และเขาจะแบกท้องฟ้าแทนให้ก่อน แต่ทว่าพอแอตลาสกลับมาก็ไม่ยอมยกแอปเปิลให้กับเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสจึงได้ออกอุบายว่าเขาอยากหาอะไรมาลองไหล่สักหน่อย เพื่อให้แอตลาสวางแอปเปิลลง และรับท้องฟ้าไปจากเขา ทำให้เฮอร์คิวลิสใช้จังหวะนั้นคว้าแอปเปิลทองคำมา แล้วนำกลับไปให้ยูริทัส และภารกิจที่ สิบสอง จับเซอร์เบรัส เฮอร์คิวลิสได้เดินทางไปยังยมโลก และได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนในท้ายที่สุดนะครับ เขาก็สามารถจับเซอร์เบรัส และนำมันขึ้นมาบนพื้นโลกได้สำเร็จ ซึ่งภารกิจทั้ง สิบสอง ของเฮอร์คิวลิสนี้นะครับก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้อกาธาคริสตี้นำเอาเรื่องราวมาสร้างสรรค์ในรูปแบบของนิยายสืบสวนโดยยกให้นักสืบเอกของเธออย่างเฮอร์คิวปัวโรมารับหน้าที่ทำคดีทั้ง สิบสอง คดีเหมือนกับเฮอร์คิวลิส โดยนิยายรวมเรื่องสั้นนี้นะครับมีชื่อว่า The Labours of Hercules ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าณที่แฟลตของปัวโรเขานั้นกำลังนั่งคุยอยู่กับหมอเบอร์ตันไปเรื่อยเปื่อยแต่จู่ๆหมอเบอร์ตันก็ยกประเด็นเรื่องชื่อของปัวโรขึ้นมาพูดโดยบอกว่า ชื่อต้นของเขาเฮอร์คิวมันช่างคล้ายคลึงกับชื่อของวีรบุรุษจอมพลังผู้มีร่างกายกำยำใหญ่โตแต่ถ้าว่าพอมองดูรูปร่างหน้าตาของปัวโรแล้วมันช่างแตกต่างจากเฮอร์คิวลิสอย่างลิบลับเลยทั้งรูปร่างที่เล็กกว่าทรงหัวก็เหมือนกับไข่หน้าตาก็ดูตลกชวนฮาแถมยังมีหนวดโค้งหนาใต้จมูกอีก หมอเบอร์ตันนะครับจึงได้บอกกับปัวโรว่าตัวเขานั้นไม่เหมือนกับวีรบุรุษจอมพลังเลยสักนิดเดียวและคงไม่สามารถจะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกับเฮอร์คิวลิสหรอกมั้ง ซึ่งพอปัวโรนะครับโดนพูดสบประมาทมาอย่างนั้นเขาจึงได้ตั้งมั่นว่าจะทำคดีที่มีความคล้ายคลึงกับภารกิจทั้งสิบสองของเฮอร์คิวลิสเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้เฮอร์คิวลิสอย่างแน่นอน และนี่คือจุดเริ่มต้น ของเรื่องนี้ โดยคดีที่หนึ่งตามหาสุนัขพันธุ์ปักกิ่ง เมื่อเซอร์โจเซฟฮอว์กินส์ได้ส่งจดหมายมาขอให้ปัวโรช่วยไปสืบหาคนขโมยสุนัขพันธุ์ปักกิ่งของภรรยาให้ทีแต่พอปัวโรสืบไปก็ได้รู้ว่ามันเป็นขบวนการลักสุนัขพันธุ์ปักกิ่งไปเรียกค่าไถ่และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเจ้าขบวนการนี้ทำให้ปัวโรจะต้องตามหาสุนัขพันธุ์ปักกิ่งตัวหนึ่งเหมือนกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องไปปราบสิงโตแห่งเนเมีย คดีที่สองปราบปรามข่าวลือ เมื่อดรชาโอฟิลถูกผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันซุบซิบนินทาว่าเขาฆ่าภรรยาตัวเองจนเขาไม่อาจหยุดยั้งให้เรื่องซุบซิบนี้หายไปได้ปัวโรนะครับจึงต้องเข้ามาตามหาและตัดต้นตอของข่าวลือนี้เช่นเดียวกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องไปจัดการกับงูยักษ์ไฮดรานั่นเองครับ คดีที่สามตามหาหญิงสาวสูญหาย เมื่อช่างซ่อมหนุ่มเท็ดวิลเลียมสันได้มาขอร้องให้ปัวโรช่วยตามหาหญิงสาวคนหนึ่งที่หายตัวไปโดยชายหนุ่มเล่าว่าตัวเขาได้เดินทางไปซ่อมวิทยุที่บ้านหลังหนึ่งและได้พบกับสาวใช้ของนักเต้นบัลเล่ที่นั่นจนทั้งคู่นะครับเกิดตกหลุมรักกันและตกลงกันว่าจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าเมื่อถึงเวลานัดนะครับตัวหญิงสาวกลับไม่มาและมารู้ทีหลังว่าเธอได้หายตัวไปทำให้ชายหนุ่มเป็นกังวลจนต้องไปขอร้องให้ปัวโรช่วยตามหาหญิงสาวคนนั้นเช่นเดียวกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องไปตามจับกวางแห่งไซเรเนียนั่นเองครับ คดีที่สี่ตามจับฆาตกรโหด เมื่อปัวโรได้เดินทางไปยังสวิตเซอร์แลนด์และเข้าพักที่โรงแรมบนยอดเขาแห่งหนึ่งแต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้รับจดหมายจากผู้บังคับการตำรวจของสวิตเซอร์แลนด์ได้ขอให้ปัวโรช่วยสืบหาฆาตกรโหดที่หนีคดีมายังโรงแรมบนยอดเขานี้เช่นกันซึ่งปัวโรนะครับจะต้องสืบหาและจับตัวฆาตกรโหดผู้นี้เหมือนกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องตามจับหมูป่าแห่งเอริเมนเทียสนั่นเอง คดีที่ห้าลบล้างเรื่องอื้อฉาว เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีจอห์นแฮมเมตที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักการเมืองที่ดีและซื่อสัตย์แต่กลับถูกสำนักข่าว The X-Ray News ตีพิมพ์ข่าวไม่สุจริตของเขาจนเกิดเป็นเรื่องอื้อฉาวไปทั่ว ดังนั้นลูกเขยอย่างเอ็ดเวิร์ดฟอริเย่จึงต้องมาหวังพึ่งปัวโรให้ช่วยหาทางลบล้างข่าวอื้อฉาวของพ่อตาเหมือนกับการชะล้างคอกปศุสัตว์ของออเจียสนั่นเอง คดีที่หกปราบจอมแบล็กเมย์ ฮาโรแวริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกำลังพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมริมทะเลสาบแต่ก็เกิดไม่สบายใจเมื่อได้พบกับแฝดสาวชาวโปแลนด์ที่ดูเหมือนอย่างกับแร้งยักษ์จ้องจะกินเหยื่อจนน่าขนลุกและไม่น่าไว้ใจ แต่ดีที่ยังมีสองแม่ลูกเคตันที่เป็นแขกชาวอังกฤษที่เขาพอจะพูดคุยและทำให้เขาสบายใจได้ ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อฮาโรแวริงต้องเข้าไปมีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ตายในโรงแรมแถมตัวเขานะครับยังโดนแบล็กเมย์จากใครบางคนงานนี้ปัวโรต้องเข้ามาจัดการตามล่าคนผิดเหมือนกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องปราบนกกินคนนั่นเองครับ คดีที่เจ็ดสืบคดีหนุ่มวิกลจริต เมื่อหญิงสาวนามว่าไดอาน่ามาเบอรี่มาขอความช่วยเหลือจากปัวโรเพราะรู้ว่าคนรักของเธอจะมาขอถอนหมั้นจากเหตุการณ์ที่ละเมอไปเชือดคอแกะของชาวบ้านทำให้เขาคิดว่าตัวเองกำลังจะเป็นบ้าแต่ทว่าไดอาน่ากลับสงสัยว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างจึงอยากให้ปัวโรช่วยสืบหาสาเหตุของอาการสามีเธอให้ทีเหมือนกับเฮอร์คิวลิสที่ต้องไปปราบกระทิงคลั่งแห่งครีตนั่นเองครับ คดีที่แปดจับขบวนการค้ายา ในครั้งนี้ปัวโรจะต้องไปสืบคดีณที่เมืองชนบทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งปล่อยยาของพ่อค้ายาเสพติดรวมไปถึงยังต้องช่วยเหลือหญิงสาวสี่คนที่มีส่วนหลงผิดไปกับยาเสพติดอีกด้วย ซึ่งคดีนี้ก็เปรียบได้เสมือนเฮอร์คิวลิสที่ต้องไปจับม้ากินคนของกษัตริย์ไดโอมินิสนั่นเองครับ คดีที่เก้าตามหางานศิลปะ เมื่อปัวโรได้รับการร้องขอจากอเล็กซานเดอร์ซิมสันให้ไปช่วยหาภาพงานศิลปะที่ถูกขโมยไปให้ทีรวมไปถึงยังต้องไปสืบคดีเด็กสาวที่หายตัวไปจากคณะเดินทางอีกด้วยซึ่งในคดีนี้ก็มีความคล้ายกับภารกิจชิงเข็มขัดทองคำของฮิปโปไลท์เช่นเดียวกันครับ คดีที่สิบปราบเจ้าลัทธิลวงโลก งานนี้ปัวโรต้องไปสืบคดีลัทธิประหลาดและช่วยเหลือเหล่าผู้คนจากเจ้าลัทธิลวงโลกซึ่งก็คล้ายคลึงกับการต้อนปศุสัตว์ของเจไรออนเลยล่ะครับ คดีที่ สิบเอ็ด ตามหาถ้วยทองคำ เออร์มารีพาวเวอร์ได้ไหว้วานให้ปัวโรช่วยตามหาถ้วยทองคำที่ดันมาถูกขโมยไปหลังจากการประมูล ซึ่งก็คล้ายคลึงกับการตามหาแอปเปิลทองคำของเฮอร์คิวลิสเช่นกันครับ และคดีที่ สิบสอง สืบคดีคลับนรก ครั้งนี้ปัวโรได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำจัดขบวนการค้ายาเสพติดที่มีเบื้องหน้าเป็นไนท์คลับธีมนรกที่มาเปิดใหม่ในลอนดอน ปัวโรจะปิดคดีแล้วสามารถจับเซอร์เบรัสได้เหมือนกับเฮอร์คิวลิสอย่างไร ติดตามอ่านได้ในนิยายเรื่องนี้นี่เอง และนี่คือเรื่องราว สิบสอง ภารกิจของเฮอร์คิวลิสปัวโรที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ